พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่20เล่มที่12สุตตันตปิฎกมัชฌิม นิกาย มูล ปัณณสะ มหาสาโรปมสูตร ข้อ 347 อุปมาพรหมจรรย์กับแก่นไม้ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชฌกูฏ เขตพระนคร ราชคฤห์ เมื่อ พระเทวทัตหลีกไปไม่นาน ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ทรงปรารภ พระเทวทัต ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้ว ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่า เราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข โทมนัสอุปายสะ ท่วม ทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้ว ยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้น เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้น เขาย่อม ยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีลาภสักการะและความสรรเสริญ เรามีลาภสักการะและความสรรเสริญส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่ปรากฏมีศักดาน้อย เขาย่อมมัวเมา ถึงความประมาท เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็น ผู้ประณามแล้ว ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวเสาะหาแก่นไม้ เมื่อต้นไม้ใหญ่ มีแก่นไม้ตั้งอยู่ ละเลยแก่น ละเลยกระพี้ ละเลยเปลือก ละเลยสะเก็ดไป ตัดเอากิ่งและใบถือไป สำคัญว่าแก่น บุรุษผู้มีจักษุ เห็นเขาผู้นั้นแล้ว พึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ไม่รู้จักแก่นไม้ ไม่รู้จักกระพี้ ไม่รู้จักเปลือก ไม่รู้จักสะเก็ด ไม่รู้จักกิ่งและใบ จริงอย่างนั้น บุรุษ ผู้เจริญนี้มีความต้องการแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ ละเลยแก่น ละเลยกระพี้ ละเลยเปลือก ละเลยสะเก็ดไปเสีย ตัดเอากิ่งและใบถือไป สำคัญว่าเป็นแก่น และกิจที่จะพึงทำด้วยแก่นไม้ของเขาจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจาก เรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่าเราเป็น ผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า ไฉนหนอการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้ว ยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้น เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยม ด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีลาภสักการะและความสรรเสริญ ส่วนภิกษุอื่นนอกนั้นไม่ปรากฏ หรือมีคนรู้จักน้อย มีศักดาน้อย เขาย่อมมัวเมา ถึงความประมาท เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่า ได้ถือเอากิ่งและใบของพรหมจรรย์และ ถึงที่สุดแค่กิ่งและใบนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส อุปายาสะท่วมทับแล้วมีความทุกข์ เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งมวลนี้จึงจะปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เขาไม่มีความยินดี มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะและสรรเสริญนั้น เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ถึง ไม่ถึงความประมาท เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อม ยังความถึงพร้อมแห่งศีลให้สำเร็จ เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยมด้วยความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลอันนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีศีลมีกัลยาณ ธรรม ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้เป็นผู้ทุศีล มีบาปธรรม เขาย่อมมัวเมาถึงความประมาท เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เขาเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ละเลยแก่นละเลยกระพี้ละเลย เปลือกไปเสีย ถางเอาสะเก็ด ถือไปสำคัญว่าแก่นบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาผู้นั้นแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ ไม่รู้จักแก่นไม้ไม่รู้จักกระพี้ไม่รู้จักเปลือกไม่รู้จักสะเก็ดไม่รู้จักกิ่งและใบ จริงอย่างนั้นบุรุษผู้เจริญนี้มีความต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ละเลยแก่นละเลยกระพี้ละเลยเปลือกไปเสีย ถากเอาสะเก็ด ถือไป สำคัญว่าแก่นและกิจ ที่จะพึงทำด้วยไม้ แก่นของเขา จักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิดเขาไม่ยินดีมีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม ด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและสรรเสริญอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาทเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมถึงความพร้อมแห่งศีล ให้สำเร็จ เขามีความยินดีมีความดำริเต็มเปี่ยม ด้วยความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลอันนั้นเขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีศีลมี กัลยาณธรรมส่วนภิกษุอื่นนอกนี้เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมเขาย่อมมัวเมา ถึงความประมาท เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เรียกว่า ผู้ได้เอาสะเก็ดของพรหมจรรย์และ ถึงที่สุดแค่สะเก็ดนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเราเป็นผู้ อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนั้นแล้ว ยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้น เขาไม่มีความยินดี มีความดำริ ยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะ และความสรรเสริญอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาท เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เขาย่อมถึงพร้อม แห่งศีลให้สำเร็จ เขามีความยินดีในความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม เขาไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาท เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้สำเร็จ เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยม ด้วยความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้น เพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธิอันนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีจิตตั้งมั่น มีจิต มีอารมณ์เป็นอันเดียว ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิดแล้ว เขาย่อมมัวเมาถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ ละเลยแก่นละเลยกระพี้ไปเสีย ถากเอาเปลือกถือไปสำคัญว่าแก่น บุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาผู้นั้นแล้ว พึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ไม่รู้จักแก่น ไม่รู้จักกระพี้ ไม่รู้จักเปลือก ไม่รู้จักสะเก็ด ไม่รู้จักใบ ไม่รู้จักกิ่งและใบ จริงอย่างนั้น บุรุษผู้เจริญนี้มีความต้องการแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ละเลยแก่นละเลยกระพี้ไปเสียถือถากเอาเปลือกถือไปสำคัญว่าแก่น และกิจที่จะพึงทำด้วยแก่นไม้ ไม้แก่น ของเขาจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิด เขาไม่มีความยินดีมีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ลาภสักการะและความเจริญ อันนั้นเขาย่อม ไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาท เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อม ยัง ความถึงพร้อมแห่งศีลให้สำเร็จเขามีความยินดี ด้วยความถึงพร้อมแห่งศีลนั้นแต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนข่ม ไม่ยกตน เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้นเขา ย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เขาเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้สำเร็จเขามีความยินดีมีความดำริเต็มเปี่ยม ด้วยความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเขา ย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีจิตตั้งมั่นมีจิตอารมณ์เป็นอันเดียวส่วนภิกษุอื่นนอกนี้มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดแล้ว เขาย่อมมัวเมาถึงความประมาทถึงความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เราเรียกว่า ได้ถือเอาเปลือกแห่งพรหมจรรย์และถึงที่สุดแค่เปลือกนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้วถูกความทุกข์ท่วมทับแล้วท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จึงพึงจะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะ และความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้นเขาไม่มีความยินดีมีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญอย่างนั้น เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาทเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังความถึงพร้อมแห่งศีลให้สำเร็จ เขามีความยินดีด้วยความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นไม่ เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้นเขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาท เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้สำเร็จ เขามีความยินดี ด้วยความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นแต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเขา ย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้น เมื่อเขาเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังญาณทัศนะให้สำเร็จเขามีความยินดีมีความดำริเต็มเปี่ยมและด้วยแล้วด้วยญาณทัศนะนั้นเพราะ ญาณทัศนะนั้นเขาย่อม ยกตนข่มผู้อื่นว่าเรารู้เราเห็นอยู่ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่รู้ไม่เห็นอยู่ เขาย่อมมัวเมาถึงความประมาท เพราะญาณทัศนะนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการในแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ละเลย แก่นไปเสียทากเอากระพี้ถือไปสำคัญว่าแก่นบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาผู้นั้นแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ไม่รู้จักแก่นไม่รู้จักกระพี้ไม่รู้จักเปลือกไม่รู้จักสะเก็ดไม่รู้จักกิ่งและใบ จริงอย่างนั้นบุรุษ ผู้เจริญนี้มีความต้องการแก่นไม้อยู่เสาะหาแก่นไม้อยู่เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ละเลยแก่นไปเสียทากเอากระพี้ถือไปสำคัญว่าแก่นและกิจที่จะพึงทำด้วยไม้ แก่นของเขา จักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาฉันใดกุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเรา เป็นอันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วม ทับแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนี้และอย่างเขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้นเขาไม่มีความยินดีมีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาไม่ยกตนข่มผู้อื่น ไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึง ความประมาทเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังความถึงพร้อมแห่งศีลให้สำเร็จเมื่อเขายินดี ด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นแต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้นเขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาท เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้สำเร็จ เขามีความยินดี ด้วยความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังญาณทัศนะให้สำเร็จ เขามีความยินดีมีความดำริเต็มเปี่ยมแล้ว ด้วยญาณทัศนะนั้น เพราะญาณทัศนะอันนั้นเขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่าเรารู้เราเห็นอยู่ส่วนภิกษุอื่นนอกจากนี้ไม่รู้ไม่เห็นอยู่ เขาย่อมมัวเมาถึงความประมาทเพราะญาณทัศนะนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้ถือเอากระพี้แห่งพรหมจรรย์และถึงที่สุดแห่งกระพี้พรหมจรรย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ ท่วมทับแล้วถูกความทุกข์ ท่วมทับแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอ ความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนั้นแล้วยังลาภสักการะ และความสรรเสริญให้เกิดขึ้นเขาไม่ยินดีมี ความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้นเขาไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่นด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเมื่อ เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังความถึงพร้อมแห่งศีลให้สำเร็จ เขามีความยินดีด้วยความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งศีลอันนั้นเขาย่อม ไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาทเพราะ ความถึงพร้อมแห่งศีลนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้สำเร็จ เขามี ความยินดีด้วยความถึงพร้อม แห่งสมาธินั้นแต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธิอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังญาณทัศนะให้สำเร็จเขามีความยินดีในญาณทัศนะ และนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม เขาไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่นเพราะญาณทัศนะนั้น เขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะญาณทัศนะนั้นเมื่อ เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยัง สมัย ย่อมยังสมัยวิโมกข์ให้สำเร็จใช่ไหม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ภิกษุนั้นจะพึงเสื่อมจากสมัยวิโมกข์นั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่เมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ถากเอาแก่นถือไปถือว่า แก่นรู้จักว่าแก่นบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาผู้นั้นแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้รู้จักแก่นรู้จักกระพี้รู้จักเปลือกรู้จักสะเก็ดรู้จักกิ่งและใบ จริงอย่างนั้นบุรุษผู้เจริญนี้มีความต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้อยู่เมื่อเขาตัดต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ถากเอาแก่นถือไป รู้จัก ว่าแก่นและกิจ ที่จะพึงทำ ด้วยไม้แก่นของเขา จักสำเร็จประโยชน์แก่เขาฉันใดกุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ ท่วมทับแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าไฉนหนอการกระทำความกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จะพึงปรากฏเขาบวชอย่างนี้แล้วยังลาภสักการะและความสรรเสริญที่บังเกิดขึ้นเขาไม่ยินดี มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม ด้วยลาภสักการะและสรรเสริญ เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยังความถึงพร้อม แห่งศีลให้สำเร็จเขามีความยินดี ด้วยความ ถึงพร้อมแห่งศีลนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งศีลนั้น เมื่อเขา เขาย่อมไม่มัวเมาไม่ถึงความประมาทเพราะความถึงพร้อมแห่งสิ่งนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อม ยังความถึงพร้อมแห่งสมาธิให้เจริญ เขามีความยินดี ด้วยความถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นแต่ มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยม เขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมแห่งสมาธิอันนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ไม่ถึงความประมาทเพราะ ความ ถึงพร้อมแห่งสมาธินั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยัง ญาณทัศนะให้สำเร็จเขามีความยินดีในด้วยญาณทัศนะนั้น แต่มีความดำริยังไม่เต็มเปี่ยมเขาไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะญาณทัศนะนั้น เขาย่อมไม่มัวเมา ย่อมไม่ประมาทเพราะญาณทัศนะนั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยังสมัยวิโมกข์ให้สำเร็จ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในข้อนี้นั้นจะพึงเสื่อมจาก สมัยวิมุตตินั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดังพรรณนามาฉะนี้พรหมจรรย์นี้ จึงไม่ใช่ มีลาภไม่ใช่ มีความถึงพร้อมแห่งสมาธิเป็นอานิสงส์ สักการะและความสรรเสริญเป็นอานิสงส์ไม่ใช่มีความถึงพร้อมแห่งศีลเป็นอานิสงส์ไม่ใช่มีญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ แต่พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ อันประโยชน์เป็นแก่นเป็นที่สุดพระผู้มีพระภาคตรัสพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคแล้วแล จบมหา สาโลปมะสูตรที่9